อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง สติ สมาธิ ภาวนา การภาวนาคือการรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ในร่างกายของเรา ในความรู้สึกของเรา ในจิตใจของเรา และในโลกด้วย สมาธิภาวนาไม่ใช่นั่งเฉยๆอย่างเงียบๆ หากนั่งอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม ปลอดจากการปล่อยใจให้ส่งไปอื่น โดยเข้าถึงความเข้าใจอย่างแจ่มชัด ซึ่งเกิดจากจิตที่ตั้งมั่น การนั่งภาวนาคือการสร้างให้เกิดสันติสุขและปิติสุข ไม่ใช่เป็นการทรมานร่างกาย ไม่ว่าเราจะกวาดอะไรที่ไหน ถ้ามีสติมั่น ที่นั้นๆก็จะเป็นดินแดนแห่งการตรัสรู้ สมาธิภาวนาที่แท้จริง ย่อมนำไปให้เกิดปัญญา การเป็นผู้อยู่ในทำนองครองธรรม เป็นผู้มีกุศลเท่านั้น ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้บุคคลเกิดปัญญาอันแท้จริงได้ หากจำเป็นต้องอาศัยสติในการดำรงกาย และจิตไว้อย่างแน่วแน่ด้วย ภายในวัดเซนนั้น สมณะผู้ปฏิบัติธรรมจะประกอบการงานทุกชนิด ท่านจะไปตักน้ำ ผ่าฟืน หุงต้มอาหาร เพาะปลูกพืชผัก ถึงแม้ว่าพระทุกรูปจะได้เรียนการนั่งสมาธิแบบเซน และปฏิบัติสมาธิในท่านั่งนั้นแล้ว แต่ทุกท่านจะต้องพยายามมีสติในกิจที่ตนทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ หากผู้ฝึกหัดรู้สึกว่าตนได้ขาดการลิ้มรสแห่งเซน ในขณะที่ตนกำลังพูด กำลังทำงานแล้วก็ ผู้ฝึกหัดควรจะตระหนักได้ด้วยว่า ตนได้ใช้ชีวิตให้ผ่านไปโดยขาดสติเสียแล้ว ผู้มีความประพฤติตรงแนว การปฏิบัติในทางฌานมักจะมีมาเอง แม้จะไม่ตั้งใจทำ ฝนอิฐไม่สำเร็จเป็นกระจกได้ การนั่งสมาธิจักสำเร็จเป็นพระพุทธะได้อย่างไร การขจัดความคิดปรุงแต่งนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือสติ สติคือเครื่องมืออย่างดีของมนุษย์ที่จะเจาะทะลุความคิดปรุงแต่งและอวิชชาให้พังทลายลงมา การมีประสบการณ์คือการเป็นผู้มีสติสำนึกในตัวเอง และประสบการณ์อย่างเซน จะบริบูรณ์ได้ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนจากความมีสติสำนึกของเซน และได้มีการแสดงออกในทางหนึ่งทางใดด้วย คนเป็นไม่นั่งไม่นอนตลอดเวลา คนตายนอนแต่ไม่นั่ง ร่างกายของเรานี้ไฉนต้องนั่งสมาธิ การเพ่งยิ่งลึกจะยิ่งเป็นการปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างรวดเร็วมาก นักปฏิบัติสมาธิที่ดีจะต้องน้อมนำสมาธิเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเขาในทุกๆด้าน ไม่ยอมให้โอกาสอันใดแม้หนึ่งเดียวผ่านไป ทั้งนี้เพื่อจะเห็นเป็นธรรมชาติของสิ่งต่างๆที่ต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ คนทั่วไปเวลากินข้าวมักจะเลือกกิน เลือกแต่เนื้อไม่กินมันบ้าง ไม่ยอมกินให้อิ่มบ้าง เวลานอนก็มักจะคิดฟุ้งซ่าน จุกจิกร้อยแปด เมื่อไม่มีสติก็จะไม่รู้สึกตัวว่าได้ทำอะไรลงไป พูดออกไปแล้วก็ยังเข้าใจว่าไม่ได้พูด เรื่องเล็กๆน้อยๆยังเป็นถึงขนาดนี้ จงมีสติกันเถิด แล้วโลกในใจของเราจะร่มเย็นตลอดไป อิสีขลังผู้ชาญพระเวทแห่งลุ่มแม่น้ำโขง สำนักสวนหินแก้ว วัดสวนหินผานางคอย ภูกระเจียว บ้านดงนา อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่พรหมาเขมจาโร เทวดาแห่งลุ่มน้ำโขง ตอนที่แล้วแวะคุยข้างทางกันจนเสียเวลา เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ พ่อแสงได้เล่าต่อไปว่า เมื่อทราบว่าข่าวของเณรแก้ว เณรคำ ปรากฏตัวที่ไหน เป็นดั้งด้นออกจากบ้านไปหาทันที ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลสักเพียงใด พ่อแสงเคยติดตามหาตัวเณรคำไปไกลถึงสามเหลี่ยมทองคำ เลาะตามแนวตะเข็บชายแดนพม่าไทย โดยเดินอยู่ฝั่งพม่าเป็นส่วนมาก เดินล่องลงมาถึงกาญจนบุรี และกลับเข้าประเทศไทยที่นั่น เป็นการออกตามหาชนิดตามหลังกันไปเรื่อยๆ มีข่าวว่าเณรคำอยู่ที่นั่นก็ตามไปจนถึง คนเขาก็บอกว่าเณรคำออกจากที่นั่นไปอยู่ที่โน่นแล้ว ก็ตามไปที่โน่น ถึงที่โน่นก็ว่าเณรคำไปอยู่นู่น ก็ตามไปที่โน่น จนกระทั่งสุดท้ายเณรคำก็หายไป ไม่ทราบว่าออกจากตรงนี้แล้วไปที่ไหน หลายปีสำหรับการติดตามหาตัวเณรคำ เณรแก้ว ในที่สุดก็ได้พบตัวสมปรารถนา คือได้พบเณรแก้วบนถ้ำภูเขาควาย ประเทศลาว และพบเณรคำที่ถ้ำจี ภูลังกา อำเภอบ้านแพง จังหวัดสกลนคร แต่พ่อแสงบอกว่าแม้พบเณรแก้วเณรคำแล้ว ตัวพ่อแสงเองก็ไม่ได้ดีได้เด่นกว่า เดิมสักเท่าไหร่ เพราะเรียนวิชาต่อจากเณรแก้วเณรคำไม่ไหว พ่อแสงรับว่าหนักหนาสาหัสและยากลำบากจริงๆ จึงเลิกไม่คิดเรียนแล้วลากลับ เณรแก้วกับเณรคำจะว่าไปแล้ว ได้เป็นผู้สร้างตำนานความลี้ลับมหัศจรรย์ให้แก่สายสำเร็จลุนเป็นอย่างมาก เป็นศิษย์เอกที่โดดเด่นทั้งคู่และหาตัวจับยากที่สุด การปรากฏตัวแต่ละครั้งค่อนข้างแปลกประหลาด เช่นเณรคำ บางทีก็ปรากฏตัวในรูปของขอทาน ของคนแก่ หรือบางทีก็ตรงกันข้าม คือเป็นเด็ก ที่หนักข้อกว่านั้นคือเป็นคนบ้าก็มี เรื่องนี้จริงเท็จอย่างไร ผมไม่ทราบ คงได้ยินอยู่บ่อยๆ ศิษย์สำเร็จลุนเท่าที่ได้รู้จัก ก็พอจะอ้างชื่อได้ดังนี้ 1. พระครูศรีทัศน์สุวรรณมาโจ ผู้สร้างพระธาตุท่าอุเทน และพระพุทธบาทบัวบก 2. เจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันโท 3. หลวงปู่เสา กันตสีโล 4. พระครูวิโรจน์รัตโนบล 5. หลวงปู่เครื่อง ธรรมจาโร วัดเทพสิงหาร อุดรธานี 6. หลวงพ่อมุม วัดปราสาทเยอ ศรีสะเกษ 7. หลวงปู่โทน วัดบูรพา เป็นต้น เฉพาะหลวงปู่โทน ท่านได้พบและอยู่กับสำเร็จลุนในช่วงปลายชีวิต แต่ท่านบอกว่าไม่ได้เรียนวิชาอาคมจากสำเร็จลุน เหตุที่ไม่ได้เรียนนั้นท่านว่าท่านกลัว ซึ่งผมนึกไม่ออกว่าท่านกลัวอะไร แต่สำเร็จลุนนั้นกลับมีเรื่องราวปรากฏอยู่น้อยมาก ซึ่งพ่อแสงได้อธิบายว่าคนไม่ใคร่จะพูดถึงท่าน เพราะว่าเขาเกรงอภินิหารของท่าน ภาพถ่ายของสำเร็จลุนก็ไม่มี ไม่ได้ถ่ายไว้ แต่บางคนว่ามีผู้พยายามถ่ายแต่ภาพกลับเสีย หรือเรียกว่าถ่ายไม่ติด เคยมีคนบอกผมว่ามีภาพสำเร็จลุนอยู่บ้านอะไร ผมก็นึกชื่อไม่ออก บ้านนั้นอยู่ราวๆกิโลเมตรที่ 14 ถึง 16 บนถนนสายอุบลราชธานี ยโสธร ก็ดีใจรีบไป เขาพาไปดูปรากฏว่าเป็นรูปพระครูเทพโลกอุดร ก็เลยเป็นอันมืดมนต่อไป รูปร่างหน้าตาของสำเร็จลุนนั้น หลวงปู่พรหมาได้อธิบายว่า ผู้ที่มีความเหมือนสำเร็จลุนที่สุดคือหลวงปู่นาควัดป่าใหญ่ เมืองอุบลราชธานี เป็นแต่ว่าสำเร็จลุนนั้นจะท้วมกว่าและขาวกว่า ส่วนใบหน้าแทบจะเป็นพิมพ์เดียวกัน พ่อแสงได้ให้ความรู้ในเรื่องที่เฉียดฉิวตัวสำเร็จลุนเต็มที แต่ก็ไม่เกิดประโยชน์แก่ผมมากนัก ในที่สุดก็ได้ออกปากว่า ศิษย์สำเร็จลุนที่ยังมีชีวิตอยู่อีกหนึ่งองค์ก็อยู่เมืองอุบลนี่เอง ท่านคือหลวงปู่พรหมา เขมจาโร ปริศนาธรรม เท่านี้หรือคือชีวิต บทแผ่เมตตาสั้นๆแบบเร่งด่วน หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ หลวงปู่ดู่ท่านได้แนะนำวิธีสร้างบุญ ต่อจากนี้หากเห็นคนยากคนจน หรือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่กำลังตกทุกข์ แผ่บุญให้เขา ตัวเราก็เจริญด้วย บทแผ่เมตตาแบบสั้นๆ แต่มีอานุภาพมาก และใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา บทแผ่เมตตาของหลวงปู่ดู่ เป็นบทสั้นๆง่ายๆ แต่ความหมายมหาศาล ครอบจักรวาล ให้ตั้งจิตให้ดี เจริญพรหมวิหารสี่ แล้วกล่าวคำอธิษฐานว่า พุทธังอนันตัง ธัมมังจักกวาลัง สังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ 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 บันทึกไทย บันทึกโลก หลานม่าคว้า2รางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์รัสเซีย หลานม่าภาพยนตร์จาก GDH ได้รับรางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์จากรัสเซีย Kino Bravo International Film Festival 2024 ได้แก่นักแสดงหญิงยอดเยี่ยม ยายแต๋ว อุษาเสมคำ นักแสดงผู้รับบทอาม่าเม่งจู รางวัลกำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ได้แก่ ก๋อย บุญยนุช ไกรทอง ผู้กำกับภาพ และหลานม่าเข้ารอบออสการ์ 15 เรื่องสุดท้าย โดยเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ฝ่าด่านหนังต่างประเทศจำนวน 85 เรื่อง ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งใน 15 เรื่องที่เข้ารอบรางวัลออสการ์ครั้งที่ 97 สาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม ซึ่งจะมีการประกาศผลว่าภาพยนตร์ทั้ง 15 เรื่องนี้ เรื่องใดจะเข้ารอบเป็น 5 เรื่องสุดท้าย ในวันที่ 17 มกราคม 2568 ส่วนงานประกาศผลผู้ชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่ 2 มีนาคม 2568 คอลัมน์ มุมปาฏิหาริย์ คชสีห์หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว แผงฤทธิ์ เรื่องนี้เกิดจากปากคำนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านรามคำแหงกล่าวว่า ตนเองมีปากเสียงกับนักศึกษาของสถานศึกษาอีกแห่งหนึ่งในละแวกนั้น และด้วยต่างฝ่ายต่างเป็นคนเลือดร้อน ด้วยความเป็นวัยรุ่น เรื่องชกต่อยตะลุมบอนจึงเกิดขึ้นในที่สุด และด้วยความคาดไม่ถึง นักศึกษาอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นคู่อริของตนจะมีอาวุธเป็นมีดด้ามยาวพกแนบเอามาด้วย เมื่อถึงคราวตะลุมบอนฝ่ายตนจึงเป็นผู้เสียเปรียบ แต่ในวินาทีนั้น พลังบางอย่างวิ่งอยู่ภายในร่างกายของตนเอง จนเกิดความฮึกเหิม แม้ว่าจะเห็นมีดที่มีประกายคมแวววับจับตา ที่หากสัมผัสเนื้อหนังเมื่อใดก็ย่อมได้เลือด ได้แผลเป็นรอยลึกอย่างไม่ต้องสงสัย ในนาทีที่ต้องประจันบานกัน ความเป็นความตายเช่นนี้ นักศึกษาหนุ่มคนดังกล่าวได้ตะโกนออกไปว่า กูศิษย์หลวงปู่กาหลงโว้ย ในเสี้ยววินาทีต่อมากลุ่มคู่อริก็ได้ลงมีดฟันและแทงเข้าที่ลำตัวของนักศึกษาคนดังกล่าวทันที และแล้ววินาทีปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เพราะคมมีดที่รับมาเพื่อทำร้ายร่างกายชนิดที่ว่าโดนแล้วลุกไม่ขึ้น ต้องนอนจมกองเลือดกลับไป ก็ไม่สามารถทำอันตรายนักศึกษาหนุ่มคนนี้ที่ตะโกนออกมาประกาศศักดาว่าตนเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่กาหลงได้ ความตะลึงงันเกิดขึ้นในกลุ่มนักศึกษาเหล่านั้นทันที เมื่อทุกคนได้เห็น ได้สติ ฝ่ายที่ถืออาวุธกลับรู้สึกกลัว เพราะอาวุธที่ตนมีอยู่กลับไม่สามารถทำให้ตนเป็นต่อได้ จึงรีบชิงหนีเอาตัวรอดในทันที เพราะต่างฝ่ายต่างถอยด้วยความอัศจรรย์ระคนประหลาดใจ และระทึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นมา มันเป็นไปได้อย่างไร สิ่งนี้เกิดขึ้นในใจของทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เรื่องจริงหรืออิงนิยาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง